ก็เห็นกันชัดๆอยู่ มาริซิโอ ปอเชตติโน่ ยกลิเวอร์พูลเหนือกว่าเชลซี นัดชิงดำคาราบาวครับ มาริซิโอ ปอเชตติโน่นะครับกุนซือเชลซี ชี้ลิเวอร์พูลเป็นต่อเหนือทีมของตนในศึกคาราบาวคัพรอบชิง วันอาทิตย์นี้พร้อมอวยหงแดง มีประสบการณ์มากกว่าในเกมใหญ่ๆ มาริซิโอ ปอเชตติโน่นะครับผู้จัดการทีมเชลซียอมรับว่าทีมของตน มาในฐานะทีมรองบอลสำหรับการดวลกับลิเวอร์พูลในศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ ที่สังเวียนแข้งเวมบลีย์สเตเดียมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ถ้าคุณถามผมว่าลิเวอร์พูลเป็นต่อในเกมนี้หรือเปล่า จริงๆ มันก็ชัดอยู่แล้วนะ พวกเขามีประสบการณ์ในเกมแบบนี้ กุนซือชาวเจนไตวัย ห้าสิบเอ็ด ปีกล่าว เจเกนคอปฉลาดพอที่จะบอกว่าเกมนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่สำหรับผม ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเป็นต่อพวกเราสำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะครับ เชลซีได้แชมป์มาแล้ว ห้า สมัย ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ เก้า สมัย ซึ่งมากที่สุดเหนือทุกทีม